ฮัลโหลทุกคน สวัสดีนะคะ บียังอยู่ บียังอยู่ทุกคน ไม่ได้มาทักฝั่ง YouTube เลยเนาะ ทุกคนช่วงนี้บีไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ บีเพิ่งได้มาทำงานนะคะ วันนี้เนาะ วันนี้เพิ่งได้มาทำงานทุกคน อาการเดิมค่ะ ปวดท้องเนาะ ก็ หยุดไปเลยแบบสี่วัน ได้มาทำงานวันนี้ วันนี้ก็มีความแบบปวดท้องนิดนึงอะไรเงี้ยเออ แล้วก็ให้เพื่อนทำแทน แล้วก็เนี่ยค่ะมามา ทำต่อช่วงบ่ายเนี่ยเนาะ ก็ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า บีคิดถึงมากๆเลยนะ บีขอบคุณ ขอบคุณนะคะ หลายๆคนเลยที่ ไปตามที่เพจ Facebook นะว่าเออ ไม่กลับมาทำ YouTube แล้วหรอ อะไรประมาณนี้ ลืม YouTube ไปแล้วหรอ อะไรเงี้ย คือไม่ได้ลืมนะทุกคน ยังคิดถึงทุกคนตลอดเวลานะคะ จริงๆ ใครที่ส่งข้อความมาช่วงหลังๆอะไรเงี้ย เออแบบบีเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือผ่านทาง YouTube เงี้ย บีเข้าไปอ่านหมดเลยนะทุกคน แต่ขอกดหัวใจให้นะคะ นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้ก็เลยจะมาบอกว่า เดี๋ยวบีจะกลับมาทำ YouTube เหมือนเดิมแล้วนะทุกคน เนื่องด้วยว่าคือช่วงเมื่อกี้เนาะอย่างที่บีบอกไปคือมันเริ่มตั้งแต่ต้นปีใหม่มาทุกคนคือมันร่างกายมันไม่ค่อยอำนวยเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าใครคิดถึงกันจริงๆนะ แล้วก็ อยากคุยกันเกือบทุกวันนะคะ บีก็มี คลิปสั้นๆลงที่เพจนะคะ เพจ Facebook เนาะ ก็ไปติดตามกันได้ ไปพูดคุยกันได้ ทักทายกันได้ทางฝั่งนู้นนะคะ ก็คือ B Finland Fan Page นะคะ เป็นภาษาไทยแล้วก็ทั้งเป็นภาษาไทยทั้งเป็นภาษาอังกฤษด้วยเนาะ B Finland Fan Page นะคะ นั่นนะก็เข้าไปติดตามเข้าไปทักทายกันได้นะคะ ก็วันนี้เป็นวันวันวาเลนไทน์เนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก แล้วก็ใครที่หวังไว้ว่า เอ้ย วันนี้หรือเปล่าเป็นวันของเราอะไรประมาณนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจจะเก็ตกันว่าบีหมายถึงอะไรนั่นแหละ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนหมายถึงว่าคือแบบขอให้แบบเอ้ยใครคิดว่าเอ้ยแบบผู้จะมาแบบเออคุกเข่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ก็ขอให้เป็นไปตามนั้นนะทุกคน ก็ใครที่ยังไม่มีความรักไม่มีคู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็เผื่อแผ่ความรักความรักจากคนรอบข้าง ความรักจากที่แบบว่าเออเราไปเห็นเด็กแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย คือแบบความรักมันเกิดขึ้นแบบในได้หลายรูปแบบแล้วก็เกิดขึ้นใน ทุกสถานการณ์ได้เนาะ ถ้าเราคิดบวกนะคะ นั่นนะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปยาวๆนะสำหรับวันนี้บีไปแล้วบีกำลังทำความสะอาดที่ทำงานทุกคนเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านละ เพื่อนกลับไปหมดกันแล้ว เออเหลือบีคนเดียว ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย Happy Valentine.